หนีนรกแบบเบาๆ อันหนึ่งผู้ใดสามารถรู้เห็นเข้าใจด้วยจิตว่า สรรพสิ่งในวัฏสงสารเป็นอนัตตา ผู้นั้นไม่มีโทษที่จะขอให้ผู้อื่นยกให้ หนีนรกแบบเบาๆ ปฏิบัติตนเพื่อหนีนรก ปฏิบัติตนเพื่อหนีนรกนี้ ยึดสังโยชน์3ประการเป็นพื้นฐาน สังโยชน์3ประการคือ 1. สักกายทิฏฐิ 2. วิจิกิจฉา 3. ศีลพตปรามาส สังโยชน์3ประการนี้สำหรับข้อที่1คือสักกายทิฏฐิ ตามแบบท่านอธิบายไว้ ในหลักสูตรนักธรรมชั้นโท เป็นคำอธิบายถึงอารมณ์ของพระอรหันต์ ถ้าจะปฏิบัติกันตามลำดับแล้ว ต้องใช้อารมณ์ตามลำดับคือ ใช้อารมณ์ขั้นต้นขั้นกลาง และขั้นสูงสุด อารมณ์ขั้นต้นนั้นให้ใช้อารมณ์แบบเบาๆ เคยมีความรู้สึกตามธรรมดาว่า ชีวิตนี้ต้องตายไม่มีใครเลยในโลกนี้ ที่จะทรงชีวิตได้ตลอดไปคู่กับฟ้าดิน ในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันหมด แต่ท่านให้ใช้อารมณ์ให้สั้นเข้า คือมีความรู้สึกไว้เสมอว่า ความตายไม่ใช่จะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ จะได้ไม่ประมาทในชีวิต จะได้รีบรวบรัดปฏิบัติความดีไว้ การทำความดีหมายถึง การพูดดีทำดีคิดดีรวม3ดีนี้ ถ้ามีเป็นปกติประจำวันเมื่อยังไม่ตาย ยังอยู่เป็นคนก็เป็นคนดี ถ้าตายเมื่อไรตายแล้วท่านเรียกว่าเป็นผีก็เป็นผีดี คือทิ้งความดีไว้ให้กับคนที่อยู่ข้างหลังอย่างบูชา อารมณ์ขั้นกลาง ท่านให้ทำความรู้สึกเป็นปกติว่า ร่างกายของคนและสัตว์ตลอดจน วัตถุทุกชนิดเป็นของสกปรกทั้งหมด ร่างกายคนและสัตว์มีสิ่งที่น่ารังเกียจฝังอยู่ก็คืออุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำหนอง ทั้งหมดนี้ไม่มีใครบอกว่าเป็นของสะอาด แต่ก็มีประจำร่างกายทุกคน ถ้าไม่ค่อยทำความสะอาดเช็ดล้าง มันก็เกิดอาการสกปรก มีแต่ความมัวหมองเป็นของที่ไม่พึงปรารถนา เมื่อมีความรู้สึกตามนี้ ก็พยายามทำอารมณ์ให้ทรงตัว จนเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมด ไม่ยึดถือว่าร่างกายใดเป็นที่น่ารักน่าปรารถนา อารมณ์สูงสุด มีความรู้สึกตามนี้ คือมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย และร่างกายไม่มีในเรา มีอาการวางเฉยในร่างกายทุกประเภท เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ เพื่อบอกให้รู้ถึงลักษณะของสักกายทิฏฐิเท่านั้น ความมุ่งหมายต้องการความรู้สึกเพียงแค่อารมณ์ขั้นต้นเท่านั้น เพราะมีอารมณ์เพียงขั้นต้น ทุกคนก็พ้นอบายภูมิแล้ว คือถ้าจะมีการเกิดอีกอย่างช้าก็เกิดเป็นมนุษย์อีก7ชาติ อารมณ์เข้มแข็งอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีก3ชาติ ถ้าอารมณ์เข้มแข็งมากเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว ต่างก็ไปนิพพานหมด จะมีการเกิดได้เพียงมนุษย์สลับกับเทวดา หรือพรหมเท่านั้น ไม่มีการลงอบายภูมิสี่ มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สี่ภูมินี้ไม่ลงไปอีกแน่นอน แม้บาปเก่าจะสั่งสมไว้เท่าไหร่ก็ตามที บาปไม่มีโอกาสจะดึงลงอบายภูมิได้ เพราะบุญคือความดีมีกำลังเข้มแข็งกว่า แต่ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทั้ง3ข้อของสังโยชน์ ความจริงก็ไม่มีอะไรหนัก ถ้าตั้งใจทำจริง และคอยระวังไม่ให้พลาดพลั้ง ใหม่ๆอารมณ์เก่ายังเกาะใจ ก็อาจจะมีการพลาดพลั้งบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าระวังไว้เป็นปกติไม่เกิน3เดือน อารมณ์ก็ทรงตัว ต่อไปนี้ก็ยิ้มเยาะอบายภูมิได้สบาย บาปหมดหวังที่จะทวงหนี้ เอาไปชดใช้หนี้สินในอบายภูมิอีกต่อไป มีทางเดียวคือเดินทางตรงไปนิพพาน ปฏิบัติสังโยชน์3ประการครบ สังโยชน์3ประการนี้ มีการปฏิบัติอยู่2ระดับคือ ระดับอ่อนกับระดับเข้มข้น จะพูดถึงการปฏิบัติระดับอ่อนก่อนระดับอ่อนนี้ พ้นอำนาจบาปแล้วไม่ต้องวิตกกังวลว่าจะไปตกนรก เพราะท่านปฏิบัติกันอย่างนี้ 1. ตื่นขึ้นเช้ามืด มีความรู้สึกประจำอารมณ์ว่า เราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ เราต้องรวบรัดปฏิบัติเฉพาะความดี ทำตนหนีความชั่ว 2. พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าด้วยปัญญา พิจารณาดูว่า ท่านดีพอที่เราจะยอมรับนับถือไหม ถ้ามีปัญญาพิจารณาแล้วว่าดีพอที่จะยอมรับนับถือได้ ก็ตัดสินใจยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ และปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน สิ่งใดที่ท่านให้เราละ เราไม่ทำ สิ่งใดที่ท่านแนะนำให้เราทำ เราก็ทำตามด้วยความเต็มใจ สำหรับพระสงฆ์นั้น จัดให้ยอมรับนับถือเฉพาะพระอริยสงฆ์นั้น ความจริงปกติสงฆ์ก็ยอมรับนับถือกันได้ ถ้าท่านผู้นั้นปฏิบัติตนสมควรแก่ผ้ากาสาวพัส แต่ว่านักบวชท่านใดปฏิบัติตนไร้แม้แต่ศีลห้าบางข้อ ก็ไม่ควรให้แม้แต่ข้าวบูดกินเพราะเลวเกินไป เลวกว่าชาวบ้านที่ท่านทรงความดี ส่วนใหญ่นักบวชพวกนี้ความเลวจะไหลออกทางปากก่อน ให้สังเกตที่ปากเป็นอันดับแรก เมื่อปากเลวก็ไม่มีอะไรเหลือ ทั้งนี้เพราะปากหรือกายจะพูดจะทำอะไรใจเป็นผู้สั่ง เมื่อใจเลวแล้วปากและกายก็เลวไปด้วย เป็นอันว่าเลวหมดทั้งตัว สำหรับพระอริยสงฆ์นั้น ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตรงไปตรงมา ไหว้ได้ทุกเวลา ยอมรับนับถือได้ 3. สังโยชน์ข้อที่3พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สำหรับฆราวาสก็มีศีลห้าเป็นหลักที่จะปฏิบัติ เรื่องการทรงอารมณ์ในศึกห้า เคยได้รับคำแนะนำ จากสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดอนงคารามท่านเคยแนะนำ เมื่อสมัยที่ยังเป็นนักเทศน์ท่านเคยถามว่า ไปเทศสอนชาวบ้านมีความรู้สึกว่าชาวบ้านทรงศีลห้า ได้ครบเป็นปกติไหม ได้กราบเรียนท่านว่าเทศแนะนำเท่าไหร่ก็ไม่มีผล เคยไปเทศแล้วครั้งหนึ่ง ปีต่อไปไปเทศอีก พวกท่านเหล่านั้นก็ยังโกงเล่ากันตามเคย ท่านก็พูดว่าที่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ชาวบ้านโง่ ฉันว่านักเทศโง่มากกว่า ท่านแนะนำต่อไป ว่าคนที่จะให้เขารักษาศีลห้าครบทุกคนนั้นไม่ได้ ทางนี้ต้องสุดแล้วแต่กำลังใจของคน คนฟังเทศทั้งศาลาต้องมีคนดีมีกำลังใจเต็มผสมอยู่ นักเทศเทศแนะนำให้เขาละไม่ได้ ก็แสดงว่านักเทศองค์นั้นโง่กว่าคนฟังเทศ ได้กราบเรียนถามท่านว่าจะแนะนำแบบไหน ให้เขารักษาศีลห้าครบได้ ท่านก็แนะนำว่า จงอย่าหวังว่าเขาจะเชื่อเราทุกคน จงดูพระพุทธเจ้า เวลาท่านไปเทศโปรด ท่านมุ่งเจาะเฉพาะคนที่มีเวลา บรรลุมรรคผลเท่านั้น ท่านไม่หวังคนอื่น เพราะถ้าขืนห่วงคนอื่น ก็จะพากันไม่ได้อะไรทั้งหมด นักเทศก็เหมือนกัน เมื่อไปเทศให้สังเกตคนฟัง ถ้าท่าทางดีพอที่จะแนะนำได้ จึงควรแนะนำ ถ้าดูท่าทางไม่ดี ไม่มีท่าว่าจะเอาจริง ก็จงเทศหวานไปแบบธรรมดา การแนะนำควรใช้วิธีสองวิธี เพราะความเข้มแข็งของกำลังใจคนไม่เท่ากัน แนะนำคนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง คนที่มีกำลังใจเข้มแข็งแนะให้ตั้งใจรักษาศีลให้ครบ5ข้อ วันละ3ชั่วโมง คือตั้งแต่6โมงเช้าเข้าถึง9โมงเช้าในเวลาเท่านี้ จะอย่างไรก็ตามจะไม่ยอมละเมิดศีลเด็ดขาด ถ้าเธอปฏิบัติตามนี้ได้ไม่เกิน3เดือน เธอมีหวังรักษาศีล5ครบทุกสิกขาบทได้ตลอด24ชั่วโมง เพราะการระมัดระวังศีลทั้ง5ข้อวันละ3ชั่วโมงนั้น เป็นการทรงฌานในศีลานุสติ วันละ3ชั่วโมง เพราะเป็นอนุสติ ไม่ต้องไปนั่งหลับตาภาวนา เอาใจคอยระวังไม่ให้พลั้งพลาด เท่านี้ก็เป็นฌานแล้ว ท่านผู้ฟังโปรดทราบ คำว่าฌานนั้น หมายความจริงๆก็คืออารมณ์ชิน คือมีอารมณ์ทรงอย่างนั้นเป็นปกติ อย่างพวกเราชินกับความทุกข์ จนไม่เข้าใจว่ามันเป็นความทุกข์ นั่นคือความหิว ปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น มีทุกวันจนชิน เลยไม่เข้าใจว่ามันเป็นทุกข์ เห็นเป็นของธรรมดาไป คำว่าฌานก็เหมือนกัน มีอารมณ์เป็นปกติ จนไม่มีอะไรต้องระวัง หรือมีความหนักใจ แนะนำผู้ที่มีอารมณ์ใจเข้มแข็งน้อย คนที่มีอารมณ์เข้มแข็งน้อยหรือที่เรียกกันว่า มีกำลังใจค่อนข้างอ่อนแอ แต่มีแววที่พอจะทำได้ ให้เลือกปฏิบัติเอาจริงเอาจังเป็นข้อๆที่พอจะทำได้ ให้เอาชนะจริงๆข้อใดข้อหนึ่งไปเลย เมื่อชนะข้อใดข้อหนึ่งแน่นอนแล้ว ก็จะค่อยๆเลือกเอาข้อที่เห็นว่าง่าย ไม่นานเท่าไหร่ก็ชนะหมดทุกข้อ สรุปอารมณ์หนีนรก สรุปแล้วอารมณ์หรือการปฏิบัติตนหนีนรก จนนรกตามไม่ทันต่อไปทุกชาตินั้น มีอารมณ์โดยย่อดังนี้ คือ 1. มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่ 2. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า 3. ฆราวาสมีศีลห้าทรงอารมณ์เป็นปกติ ทั้ง3ประการนี้เป็นอารมณ์ในขณะที่ปฏิบัติ เมื่ออารมณ์ทรงตัวแล้ว อารมณ์ที่ปักหลักมั่นคงอยู่กับใจจริงๆ ก็เหลือเพียงสองที่ท่านเรียกว่าองค์ก็คือ 1. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ามั่นคงจริง 2. มีศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง เพียงเท่านี้ นรกก็ดี เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เราผ่านได้ ไม่ต้องไปอยู่หรือเกิดในเขตนี้อีกต่อไป ถ้าจะถามว่าบาปกรรมที่ทำแล้วไปอยู่ที่ไหน ก็ต้องตอบว่ายังอยู่ครบ แต่เอื้อมมือมาฉุดกระชากลากลงไปถึง เพราะกำลังบุญเพียงเท่านี้ มีกำลังสูงกว่าบาป บาปหมดโอกาสที่จะลงโทษต่อไป พระธรรมเทศนา หนีนรก โดยพระราชพรหมยาน วัดจันทารามท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี